คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เมื่อถูกบูลลี่แล้วค่ะจะทำยังไงดี ต้องพูดว่าเราอาจจะไม่สามารถนะคะที่จะห้ามค่ะคนมาบูลลี่ได้หรือในชีวิตเราค่ะอาจจะเคยได้รับการถูกบูลลี่โดยเฉพาะตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะหรือบางคนณตอนนี้แล้วค่ะยังถูกบูลลี่อยู่ค่ะในชีวิตของการทำงานหรือการอยู่กับเพื่อนถ้าจิตใจไม่แข็งแรงพอหรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะคะหรือมีความเปราะบางทางใจค่ะดังนั้นค่ะความรู้สึกของเราอาจจะคล้อยตามหรืออาจจะรู้สึกแย่นะคะจากการถูกบูลลี่ได้ง่ายค่ะในคลิปนี้ค่ะจะมาคุยกันก่อนว่าสิ่งที่เราควรจะทำเมื่อถูกบูลลี่กับไม่ควรทำเมื่อถูกบูลลี่คืออะไรบ้างนะคะและตัวเราเองค่ะแน่นอนค่ะถ้าเรายังต้องอยู่สังคมนี้ต่อไปจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะสร้างกายและใจของเรานั้นให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแรงอยู่ได้กับการอยู่บนโลกนี้นะคะในคลิปนี้ค่ะจะเรียนรู้กันนะคะว่าถ้าถูกบูลลี่แล้วค่ะอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะและอะไรคือสิ่งที่ควรจะทำนะคะและที่สำคัญเลยก็คือและถ้าจะสร้างตัวเองค่ะให้เรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นค่ะเราจะทำได้อย่างไรนะคะเริ่มต้นกันก่อนค่ะว่าสิ่งที่ห้ามทำเลยเมื่อเราถูกบูลลี่นะคะคือหนึ่งคือการขยี้หรือการที่ยิ่งย้ำซ้ำตัวเองซ้ำเติมตัวเองไปอีกค่ะว่าใช่เพราะเรามันแย่เพราะเรามันโง่เราก็เป็นเหมือนเขาแหละเราสมควรละที่ถูกบูลลี่มันเป็นความผิดของเราเองแหละที่เราทำอย่างเงี้ยเรามันเป็นคนไม่มีเพื่อนเราหน้าตาไม่ดีเองเรามันเตี้ยเรามันพิการเราอะไรก็ตามแต่ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดเหล่านี้และเรายังกระแทกตัวเองทั้งๆที่เราได้รับการกระแทกมาแล้วสิ่งนี้มันยิ่งทำให้เราเองอ่อนด้อยนะคะแล้วก็แรงกายแรงใจเรายิ่งแย่กว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ต้องลดละและเลิกหรือข้อนี้ค่ะจะบอกได้เลยว่าต้องเลิกเลยนะคะของการขยี้ตัวเองหรือยิ่งย้ำตัวเองให้แย่ลงหรือกดตัวเองให้แย่ลงเช่นเดียวกับคนที่บูลลี่เราอีกนะคะมันเหมือนกับเป็นการซ้ำเติมตัวเองเข้าไปอีกสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องเลิกค่ะ อย่างที่สองค่ะ สิ่งที่เราจะต้องระวังเลยก็คือเราบางครั้งเราคิดว่าถ้าบูลลี่มาเราต้องบูลลี่ตอบ เพราะฉะนั้นหลายคนเมื่อสู้มาจะสู้ตอบ เมื่อด่ามาฉันมีปากฉันก็จะด่าตอบ ถ้าการกระทำตรงนั้นค่ะ เริ่มต้นเราจะค่อยๆฝึกตัวเอง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ ว่ามันเป็นการสร้างพฤติกรรมของเราค่ะ ให้เรากลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว และพอเราทำแบบนั้นได้ค่ะ มันอาจจะเป็นการสั่งสม แล้วก็ทำให้ตัวเราเองนั้นไปบูลลี่คนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นในคลิปที่ผ่านมาที่บอกว่าสาเหตุคนที่บูลลี่คนอื่นค่ะ บางทีมันเกิดจากการที่เขาได้รับการบูลลี่มาก่อนแล้วเขาใช้วิธีการรับมือคือการก้าวร้าวกลับนะคะ จนกระทั่งสุดท้ายแล้วค่ะ กลายเป็นว่าเชื่อไปเลยว่าถ้าจะอยู่ในสังคมได้ต้องก้าวร้าวเท่านั้นที่จะทำให้เขาอยู่รอด ก็กลายเป็นว่าใช้การตอบโต้ด้วยการสู้ตอบหรือใช้การรุนแรงทางด้านวาจาด้านของทางกายนะคะ ที่ใช้โต้ตอบกันไป แบบที่สามค่ะ ในทางตรงข้ามเลยกับแบบที่สองนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยค่ะ คือเก็บเรื่องราวไว้ในใจไม่ให้ใครรู้ค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้ บอกไปเดี๋ยวกลัวว่าเราจะถูกทำร้ายอีกกลัวว่าเกรงว่าก็เลยเก็บงำไว้คนเดียว เราจะเห็นนะคะว่าเด็กเล็กหลายคนค่ะ ถูกทำร้ายค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เด็กมีพฤติกรรมที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ใช่ลูกคนเดิม ไม่ใช่เด็กคนเดิม ซึ่งซึมลงหรืออาจจะนอนไม่หลับฝันร้ายนะคะ มีอาการปัสสาวะรดที่นอน หรือนะคะ กลับบ้านแล้วมีแผลมีอะไรเต็มไปหมดเลย มีการเรียนที่แย่ลงหรือในคนทำงานค่ะ บางคนถูกบูลลี่ค่ะ บูลลี่เรื่องทางเพศบ้าง หรือถูกบูลลี่กีดกันไม่ให้เข้ากลุ่มค่ะ กลายเป็นว่าทำให้ทำงานช้ามีประสิทธิภาพลดลง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าตัวเองไม่มีค่าค่ะ เพราะฉะนั้นการเก็บเรื่องที่ถูกบูลลี่ไว้กับตัวเองค่ะ คาดหวังว่าเดี๋ยวนะคะ คนที่บูลลี่เราเนี่ยเขาคงจะไม่ทำเราแบบนี้อีก เดี๋ยวนะ คนอื่นคงจะรู้เองแหละ หรือว่าถ้าวันหนึ่งคนอื่นจะเข้ามาช่วยเองแหละ โดยที่เราไม่พูดเลยนะคะ ไม่ทำอะไรเลย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นการทำร้ายตัวเราได้เช่นเดียวกัน อย่างที่สี่ค่ะ คือใช้วิธีการคือหลีกหนีค่ะ หลีกหนีไปเลยก็คือใช้วิธีการหยุดงาน หยุดเรียน ไม่สบายนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการไม่สบาย ซึ่งมันเกิดจากภาวะทางจิตใจค่ะ ทำให้เกิดอาการคืออาเจียน ไม่อยากไปทำงาน เกิดอาการปวดหัว เป็นไข้ไม่สบาย อันนี้เรียกว่าเป็นโรคทางกายที่เกิดจากทางใจ มันก็เลยออกมาเป็นพฤติกรรมค่ะ ที่เป็นอาการขึ้นมา เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าร่างกายมันทำขึ้นมาเพื่อเป็นกลไกในการปกป้องไม่ให้เราถูกบูลลี่อีกอะค่ะ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ด้วยการหยุดเรียนหยุดทำงานหยุดไปสถานที่นั้นๆนะคะ และเพื่อเป็นการเลี่ยงมันเลี่ยงได้ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ อย่างที่ห้าเลยค่ะ เราต้องหยุดนะคะ ในการทำร้ายตัวเราเอง บางคนบูลลี่แล้วนะคะ โดนบูลลี่ด้วยวาจา อย่างที่บอกไปข้อแรกคือ ขยี้ตัวเอง ย้ำเตือนตัวเองไม่พอ ตอนนี้มีการทำร้ายร่างกายตัวเองค่ะ อาจจะมีการจิก มีการหยิก หรือมีการทำให้ตัวเองเนี่ยฟกช้ำค่ะ ด้วยตัวเราเองค่ะ เพราะว่าเราสู้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงแสดงออกไม่ได้ เราก็เลยใช้วิธีการทำร้ายร่างกายตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าเป็นการนะคะ ทำให้ตัวเองยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิม แล้วก็มันไม่ดีกับตัวเองเลย หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการ เอาหัวสมองค่ะไปโขกนะคะ หรือเอามือไปทุบกำแพง ซึ่งมันทำให้ตัวเองบาดเจ็บมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องเลิกที่จะทำ ไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาในด้านของการบูลลี่ เราได้ทราบมาแล้วนะคะว่าอะไรที่ไม่ควรจะทำถ้าเกิดการบูลลี่เกิดขึ้น ตอนนี้ค่ะ มาคุยกันว่าอะไรที่ควรทำค่ะ ถ้าเราถูกบูลลี่ หนึ่งเลยค่ะ ให้นิ่งเฉยค่ะ ถ้าเป็นการพูดด้วยวาจา เหมือนกับว่าคนที่เขาพูดไม่ได้ทำให้เราสะทกสะท้านสะเทือนใดๆ หรือใช้วิธีเดินออกจากไป ไม่ใช่เป็นการเลี่ยงแบบเราสู้ไม่ได้นะคะ แต่นิ่งๆค่ะว่าเราไม่อยากอยู่กับพวก toxic พวกนี้ คนที่มีมลพิษทางด้านวาจาพวกนี้แสดงให้เห็นค่ะ หรืออาจจะพูดแค่ว่าหยุด ไม่ชอบ ไม่พอใจ อย่ามาทำแบบนี้ นะคะ การเพิกเฉยก็ดี การพูดให้รู้ความต้องการของตัวเองก็ดีนะคะ จะทำให้เขารู้ว่าเรานั้นนะคะ ใช้สิทธิของเรา แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องทำตั้งแต่ตอนแรก ไม่ใช่ทำจนกระทั่งเขาล้อเลียนหรือเขารู้สึกว่าเขาข่มอำนาจมากกว่าได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ยิ่งย้ำหรือว่ายิ่งทำมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าเราไม่ชอบ หยุดอย่าพูดอย่างนี้นะ ไม่เล่นแบบนี้นะ ไม่ชอบ นะคะ คือแสดงให้เขาเห็นค่ะว่าเราไม่พอใจ แล้วก็เราก็ใช้การเพิกเฉยหรือไม่สนใจนะคะ หรือค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเขามีอำนาจเหนือกว่า แล้วเราไม่สามารถทำได้จริงๆ ต้องใช้วิธีการบอกกับคนที่สามารถที่จัดการกับเรื่องนี้ได้ค่ะ ถ้าเป็นในวัยเด็ก อาจจะต้องบอกพ่อแม่ บอก กับผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งบอกกับคุณครู เพื่อให้ครูจัดการในเรื่องนี้ได้ แล้วรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าในที่ทำงานค่ะ ถ้ามีการล่วงละเมิดหรือการทำนะคะ เรื่องของการบูลลี่ในที่ทำงาน อาจจะต้องบอกหัวหน้างานค่ะ หรือบอกกับบุคคลที่ใกล้ชิดให้ได้รับรู้ เพื่อให้ได้ได้จัดการกับเรื่องเรื่องนี้ ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีความสามารถมากพอ ผู้หญิงเองนะคะ ที่ถูกบูลลี่เรื่องทางเพศ อาจจะต้องบอกแล้วค่ะ กับทางคนที่เป็นคนใกล้ชิดครอบครัวของเรา หรือแม้กระทั่งต้องมีการบอก ต้องมีลักษณะของการยืนหยัดค่ะ เพื่อปกป้องตัวเองขึ้นมาได้ แล้ว สิ่งต่อไปค่ะ ถ้าจำเป็นจริงๆ จะต้องมีเรื่องของการแจ้งความไว้เพื่อลงบันทึก เราก็ต้องทำค่ะ เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ค่ะ และเพื่อไม่ให้คนอื่นนั้นมาละเมิดสิทธิเราได้นะคะ ตอนนี้ถ้าจะถามว่าหลังจากที่ดูแล้วมันมีอะไรอีกที่เราต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับจิตใจเรา อย่างหนึ่งนะคะ หลายๆคนที่ถูกบูลลี่ได้ง่าย เพราะว่าจิตใจเปราะบางมาก เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งเราเองจะต้องสร้างค่ะ ให้จิตใจเข้มแข็งมากพอด้วย การเล่นกันไม่ใช่เป็นคนที่น้อยใจง่าย เราต้องรู้ว่าถ้าเล่นคือเล่นและเล่นแค่ไหน เล่นให้ถูกจังหวะ ถ้าเราเป็นผู้เล่นหรือล้อ หยอกล้อกับผู้อื่น แต่แน่นอนว่าถ้าเราถูกหยอกล้อ ก็ต้องคิดเหมือนกันว่า อ่ะ อันเนี้ยเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจบูลลี่นะ มันเป็นการเล่น แต่เราอาจจะบอกกับเขาได้ด้วยการพูดจาค่ะ สื่อสารกันค่ะว่าแบบนี้นะ เธอเราไม่ค่อยชอบให้เล่นแบบนี้เลยอ่ะ เราเล่นอย่างอื่นดีไหม แล้วก็ทำจิตใจตัวเองให้แข็งแรงขึ้นค่ะ ด้วยการบางทีอาจจะใช้การหัวเราะนะคะ กลับไปก็คือเล่นไปอ่ะ เล่นกลับอ่ะ หรือบางคนค่ะ ที่เขามีความเข้มแข็งมากกว่านั้น ก็อาจจะเหมือนกับหยอกล้อตัวเองก่อน แกล้งตัวเองก่อนค่ะ ก่อนที่คนอื่นแกล้ง แล้วก็ดูเหมือนกับว่าให้มันดูเป็นเรื่องสนุกสนานไปนะคะ สนุกสนุกกันเสร็จ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็คือจบกันไป ถ้าไม่ไหวจริงๆ ให้บอกนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วค่ะ ให้เริ่มที่มีการสื่อสาร มีการขอบคุณนะคะ กับเรื่องราวต่างๆ พูดจาค่ะ ด้วยการพูดจาที่ดีมากขึ้น เมื่อไรก็ตามที่ระวังตัวดีค่ะ หลายๆครั้งคนจะไม่กล้า เขารู้สึกว่าถ้าทำแบบนี้มันคือการทำร้ายคนอื่น มันขึ้นกับการวางตัวด้วย และเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่เป็นคนบูลลี่คนอื่นอยู่เสมอๆ ฝึกตัวเองนะคะ สังเกตผู้คนมากขึ้นค่ะ ถ้าเขาไม่ชอบหยุดการกระทำนั้นซะ ฝึกตัวเองค่ะ ให้รู้จักพูดความรู้สึกด้านบวกให้เป็น คนบูลลี่หลายคนเกิดจากการพูดความรู้สึกด้านบวกไม่เป็นค่ะ พูดได้แต่เรื่องลบๆ เพราะฉะนั้นฝึกนะคะ เริ่มต้นด้วยการฝึกพูดบวกกับเรื่องราวต่างๆ ฝึกเรื่องคนไม่ได้ ฝึกภายนอกก่อนก็ได้ โอ้ วันนี้ฟ้า ท้องฟ้าสดใสดีจังเลย อ๋อ อันเนี้ยนะคะ เครื่องมือเครื่องเนี้ย หรือสิ่งของสิ่งเนี้ย สามารถใช้งานได้ดีจัง ฝึกที่จะขอบคุณมากขึ้นนะคะ ขอบคุณกับเรื่องราวต่างๆ ขอบคุณผู้คน และฝึกที่บอกว่าขอบคุณเรื่องอะไรกับสิ่งสิ่งนั้น ฝึกที่จะให้อภัยมากขึ้นค่ะ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยโลก ให้อภัยสิ่งแวดล้อม กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ฝึกพูดคำว่าไม่เป็นไรได้บ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เมื่อสร้างความสมดุลได้ เราจะเป็นคนนะคะ ที่อยู่ในสังคมได้อย่างดีก็คือไม่ไปบูลลี่เขา และก็รับมือได้กับการถูกบูลลี่นะคะ ฝากไว้นะคะกับเรื่องของบูลลี่ค่ะ เป็นภัย ซึ่งเป็นภัยสังคม เป็นปัญหาสังคมนะคะ หยุดได้ละได้เลิกได้ดีค่ะ ช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกันค่ะ การพูดจาด้วยเรื่องดีๆ การชื่นชมด้วยเรื่องดีๆ การการขอบคุณสิ่งดีๆ ซึ่งกันและกันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าในการอยู่ร่วมกันในสังคม และการใช้ชีวิตร่วมกันทั้งในโรงเรียนและที่ทำงานค่ะ คลิปหน้าค่ะ มีเรื่องราวดีๆอะไรกันต่อไปนะคะ ติดตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ